วันนี้นะครับ เวลาหกโมงสี่สิบเก้านาทีเราออกมาจากบ้านแล้วก็ประมาณ อ่ายี่สิบนาทีด้วยกัน วันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราไปเยี่ยมชมลูกค้าประมาณสัก ห้าหกคนเรานัดหมายเอาไว้ วันนี้ผมมีคนช่วยถ่ายวิดีโอด้วย เอ้ย มีมีคนทนถ่ายวิดีโอคนนี้ เธอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับเธอช่างภาพครับ
คนนี้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ เอกคนขับครับ
<laughs> คนขับ อ่าตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคืออะไร
ตำแหน่งหนึ่งคือ
หน้าที่หน้าที่
หน้าที่
ของเบอร์หนึ่งสมุนไพรคือ
อ๋อดูแลเพจครับผม
ดูแลเพจอะไรอีก
เฝ้า ad ยิง ad เฝ้า ad
อ่า Google Network
Google Network ครับผม
โอเค
เขามีสตูดิโออยู่ที่ตึกตรง คลองเตยอะครับ แต่แน่ใจนะครับ แต่ อย่างพวกเล่นทางเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย